สวัสดีครับ วันนี้พามาชมผลงานโกเด้งครับ อายุ สิบแปด เดือน ผสมแล้วนะครับ ผสม เมื่อ สองสาม วันที่แล้วครับ พอผสมเสร็จปุ๊บ เจ้าของขายมาจากอำเภอขามสะแกแสงนะครับ มาอยู่อำเภอโนนสูงนะครับ ในราคาแสนสามห้าพัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เป็นวัวที่ลำตัวยาวมากครับ โครงสร้างใหญ่ แม่ของเขาเป็นลูกผสมบาซินนะครับ เป็นวัวสีดำนะครับ แม่เขาครับ แต่ตอนนี้เป็นลูกสาวโกเด้งนะครับ ยังผอมอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเลี้ยงผอมนะครับ แต่โครงสร้างกระดูก เนื้อหนังหุ่นความยาวต่างๆ ถูกสเปคผู้ซื้อนะครับ ก็เลยจับมาอยู่ที่คอก ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้สวยครับ